ส่องเงินรางวัล วิว กุลวุฒิผงาดแชมป์ไทยแลนด์โอเพ่น 2025 โกยไปมากเท่าไหร่ ต้องบอกว่าสะใจกองเชียร์ชาวไทยสำหรับวิว กุลวุฒิวิทิตสารนักแบดมินตันขวัญใจชาวไทยที่สามารถคว้าแชมป์รายการโตโยต้าไทยแลนด์โอเพ่น 2025 มาครองได้สำเร็จ โดยในรอบชิงชนะเลิศนักตบลูกขนไก่หนุ่มวัย 24 ปีเป็นฝ่ายเอาชนะแอนเดอร์แอนทอนเซนมืออันดับ 3 ของโลกจากเดนมาร์กไปได้แบบลุ้นระทึก 2-1 เกม 21-16 17-21 และ 21-9 ครองถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมกันนี้ยังได้รับเงินรางวัลมาครอง 35,625 เหรียญสหรัฐประมาณ 1,187,000 บาท ขณะที่แอนเดอร์แอนทอนเซนรองแชมป์คว้าเงินรางวัล 18,050 เหรียญสหรัฐประมาณ 600,000 บาท สำหรับการคว้าแชมป์ครั้งนี้ของกุลวุฒิวิทิตสารนักตบลูกขนไก่ ชาวไทยมือสองโลก ถือเป็นแชมป์สมัยที่ 2 หลังจากเคยทำได้มาแล้วเมื่อปี 2023 นอกจากนี้ยังถือเป็นแชมป์ที่ 3 ของปีต่อจากอินโดนีเซียมาสเตอร์ส 2025 และเอเชียแชมเปี้ยนชิพ 2025